ทั้งหมด 3,350 บาทครับ
ไม่มีจ่ายอ่ะ
ฮะ นี่คุณลูกค้าว่าอะไรนะครับไม่มีจ่ายเหรอ
ฟังนะ ไม่ใช่ว่าฉันไม่อยากจ่าย แต่ฉันไม่มีเงินจ่ายจริงๆ นายเข้าใจไหมเนี่ย
เดี๋ยวนะครับ ถ้า ไม่มีเงินแล้วคุณมาเข้าร้านอาหารหรูๆแบบนี้ทำไมครับ
มันก็คงเป็นความเคยชินของฉันละมั้ง เมื่อก่อนฉันชอบเข้าร้านอาหารหรูๆ แต่ตอนนี้อะไรมันก็เปลี่ยนไปมากแล้ว ตอนนี้ฉันหมดตัวแล้วล่ะ งั้น ให้ฉันล้างจานไหมล่ะ หรือว่าจะให้ฉันกวาดพื้นหรือเช็ดโต๊ะ ฉันก็ทำได้หมดเลยนะ
คุณ ต่อให้คุณทำงานทั้งหมดนั้นน่ะมันก็ไม่ช่วยอะไรหรอกครับ ค่าอาหารเนี่ยแพงกว่าค่าแรงรายวันตั้งเยอะ
ถ้างั้นนายก็เรียกตำรวจมาจับฉันเลยสิ เพราะยังไงฉันก็ไม่มีตังค์จ่ายให้นายอยู่ดี
นี่คุณเพี้ยนไปแล้วหรือไงครับ มันจะบอกว่าให้ผมเรียกตำรวจมาแล้วก็จับคุณไปเข้าคุกง่ายๆนะเหรอครับ
แล้วฉันมีทางเลือกไหมล่ะ เอาล่ะ ถ้าฉันได้อยู่ในคุกจริงๆ อย่างน้อยฉันก็มีข้าวจะกินฟรีอะ
นี่เงินเดือนของผม มือนี้ถือว่าผมจ่ายให้คุณแล้วกันถือว่าผมให้ยืม แล้วคุณมีเมื่อไหร่เนี่ยค่อยเอามาคืนผมก็ได้ติดต่อผมมาเบอร์นี้นะครับ
แล้วถ้าฉันไม่โทรล่ะ
คุณก็จะทำให้ผมลำบากมากๆเลยครับ ถ้าคุณมีความเป็นมนุษย์อยู่เนี่ยก็อย่าทำแบบนั้นเลยนะครับ
นายชื่ออะไรล่ะ
พลเอกพลิธาครับ
ฉันให้นาย
ฮะ20,000เนี่ยนะ คุณจะให้ผมเหรอแล้ว คุณทำไปเพื่ออะไรครับ
ก็ทิปส์ไง นายเป็นคนดีมีน้ำใจ ถ้าอยากได้งานทำที่มันดีกว่านี้ ก็ตามฉันมานะ
อืมนี่คุณเป็นใครกันแน่ครับเนี่ย
เสียมารยาท นี่นายไม่รู้จักฉันจริงๆเหรอ
อืมไม่รู้ครับคุณเป็นใครครับ
เคยดูทีวีไหม ช่อง Talent Film ทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ เว้นวันพุธ
ทะเลนฟิล์ม เล่นฟิล์ม ฮะ นี่คุณคือ เลียวฟาง เลียวฟางจินเชตานางเอกช่องทะเลนฟิล์ม
ใช่ ฉันเอง ตอนนี้ฉันกำลังตามหาคนดีมีน้ำใจแบบนายไปทำงานอยู่ ฉันจะไปรอนายที่ล็อบบี้นะ ถ้านายอยากได้งานที่ดีกว่านี้ทำ ก็ลงไปหาฉันข้างล่าง ฉันให้เวลานาย5 นาที
เดี๋ยวเดี๋ยวสิคุณ ตี ฮัลโหลตีว่าไงพี่ยุ่งอยู่นะ
ผมจะโทรมาบอกว่าที่มหาลัยเขาเรียกเก็บค่าเทอมแล้วนะ มีผมคนเดียวในสายชั้นเนี่ยแหละที่ยังไม่ได้จ่ายค่าเทอมอ่ะ
อ่าโอเคโอเคเดี๋ยวยังไงพี่เร่งหาให้
พี่ ถ้าพี่ไม่ไหวอ่ะพี่บอกผมได้นะ ผมจะได้ drop เรียนไว้แล้วออกไปช่วยพี่หาเงิน
เฮ้ยไม่ต้องตีเดี๋ยวพี่จัดการให้พี่ยังไหวแค่นี้ก่อนนะ
นี่ปอ ปอ
ฮะ
มัวเหม่ออะไรอยู่ได้เร่งมือหน่อย
เออคือโทษที
ไม่ต้องมาคือแล้วตอนเนี้ยฉันไม่มีเวลาว่างมาฟังอะไรทั้งนั้นเข้าไปในครัวได้แล้วเขาไม่ทัน
คือ
นี่ไอ้ปอ แกหายไปไหนมา ทำไมไปเก็บโต๊ะหกนานจัง
ไอหนึ่ง แกต้องไม่เชื่อแน่ๆว่าฉันเจอใครมา
ไม่ไอ้ปอ ตอนเนี้ยฉันไม่อยากรู้ด้วย คิวจองโต๊ะเต็มร้าน ในครัวตอนนี้ยุ่งมากเลย
เลียวฟางชินเชตา
แล้วไง
แกยังไม่เชื่อฉันใช่ไหมแกดูนี่ ดู
20,000
ใช่เขาให้ทิปฉันตั้ง20,000นี่มันเท่ากับทำงานรวมโอทีทั้งเดือนเลยนะเว้ยแถมเขายังชวนฉันไปทำงานอีกด้วยนะ
โอเคเพื่อน โอเค ฉันยินดีกับแกด้วยนะเว้ย แต่เรื่องเนี้ยเอาไว้ค่อยโม้กันทีหลังหลังจากเคลียร์ออเดอร์เสร็จโอเคไหม ตอนเนี้ยแกต้องรีบไปช่วยเพื่อนข้างในก่อน
เฮ้ยหนึ่งแกต้องฟังฉันนะเว้ย คือคุณเลียวฟางเนี่ยเขาให้เวลาฉันแค่5 นาทีถ้าฉันเข้าไปช่วยในครัวเนี่ย ฉันไปหาเขาไม่ทันแน่เลยว่ะ
เอาจริงปะเนี่ยไอ้ปอ คิวจองโต๊ะเต็มร้านออเดอร์มีเป็นร้อยๆ ถ้าแกไม่ช่วยเนี่ยแล้วใครจะช่วยฉันฮะ
ฉันจะลาออก
อะไรนะ
ใช่ ฉันจะลาออก ฉันทำงานที่นี่ไปอีกนานเท่าไหร่อะเงินเดือนก็คงไม่เท่าที่ฉันจะไปแน่ แกต้องเข้าใจฉันนะเว้ยหนึ่งฉันมีภาระต้องใช้เงินอะ เข้าใจฉันนะเว้ย
เฮ้ยไอ้ปอ แกใจเย็นๆก่อนนะเว้ยฉันรู้ว่าแกต้องใช้เงิน แล้วแกก็มีสิทธิ์เลือกที่จะไปที่ที่ดีกว่านี้ได้ แต่แกดูนั่นสิ
ฮัลโหลค่ะแม่ หนูรู้ค่ะวันนี้มันเกิดแม่ แต่งานที่ร้านยุ่งมากเลย เดี๋ยวยังไงหนูจะรีบเคลียร์งานแล้วกลับไปหานะคะ ค่ะ
แกเห็นตุ๊กตาไหม วันเนี้ยวันเกิดแม่ของตุ๊กตาตุ๊กตายังต้องมาทำงานเลย แล้วคนอื่นๆในครัวอีกล่ะ ปอ แกไม่เห็นใจเพื่อนร่วมงานคนอื่นๆบ้างเลยเหรอ
โอเคเพื่อน ฉันจะอยู่ช่วยจนถึงจบวันนี้ แล้วถ้าเคลียร์ออเดอร์เสร็จเมื่อไหร่เนี่ย ฉันจะลาออก
ขอบใจมากเลยนะเว้ยเพื่อนขอบใจมาก แกช่วยได้เยอะเลยงั้น แกรีบเข้าไปช่วยในครัวเลยนะไป
นี่ ฉันก็คิดว่านายจะไม่มาแล้วซะอีก
เออคุณเลียวฟังครับ คือ ช่วยรอจนถึงผมเลิกงานได้ไหมครับ
รอจนเลิกงาน
ใช่ครับ คือร้านนี้พนักงานก็ไม่ได้เยอะอะไรถ้าผมไปเลยเนี่ยเพื่อนๆต้องทำงานหนักขึ้นแน่ๆเลยครับ
นายคิดว่าฉันจะเสียเวลามานั่งรอนายทั้งวัน ในระหว่างที่นายไปเสิร์ฟอาหารงั้นเหรอ
คือผมเดี๋ยวรอคุยกับคุณเลียวฟังพรุ่งนี้ก็ได้ครับหรือไม่ก็นัดสถานที่มาได้เลยครับเดี๋ยวผมจะไปหา
ดูท่าแล้วนายคงรักงานเด็กเสิร์ฟนี่มากเลยสินะ มากจนถึงขั้น ยอมพลาดโอกาสที่จะได้งานดีๆทำ
ไม่ครับ
นี่ นายเข้าใจใช่ไหม ว่าฉันไม่ได้จะหยิบยื่นโอกาสหาเงินแบบนี้ให้กับทุกคน
ผมเข้าใจครับ แต่
นายรู้ไหม ว่าละครเรื่องแรกที่ฉันเล่นแล้วได้ค่าตัว1 ล้าน วันนั้นมันเกิดอะไรขึ้น พ่อฉันเสีย ก่อนหน้าที่ฉันจะเซ็นสัญญา2 วัน แล้ววันที่กองถ่ายเริ่มงาน ก็เป็นวันเดียวกับงานศพของพ่อฉัน นายคิดว่าเพราะอะไรฉันถึงเลือกงานมากกว่างานศพของพ่อตัวเองล่ะ ก็เพราะว่าเงินไง คนที่ยังมีชีวิตอยู่ต่อ ก็ต้องการเงินเพื่อดำรงชีวิตต่อไป ฉันก็ต้องปาดน้ำตา แล้วทำงานต่อก็เพื่อเงิน ชีวิตน่ะ บางทีมันก็มีทางเลือกยากๆแบบนี้มาให้เรา และนายก็มีทางเลือกแบบนั้นแล้ว ก็แล้วแต่นายจะตัดสินใจก็แล้วกันนะ
ผมตัดสินใจได้แล้วครับ
หวังว่านายจะตัดสินใจถูกนะ
แกจะไปไหนอะปอ
หนึ่ง แกต้องเข้าใจฉันนะเว้ย
ฉันเข้าใจแกนะ แต่แกจะไปทั้งแบบนี้เลยเหรอ
นี่ปอ แกจะไปจริงๆเหรอ
พวกแกอย่าห้ามฉันเลยว่ะ ฉันจำเป็นต้องเลือกแบบนี้จริงๆ
คือแต่แกบอกพวกฉันว่าแกจะอยู่ช่วยวันนี้ก่อนไม่ใช่หรอ คือ ไม่ใช่ว่าพวกฉันไม่ยินดีกับแกนะเว้ย แต่ ถ้าแกไปตอนเนี้ยพวกฉันต้องแย่แน่ๆเลยอะ แกจำวันที่เราคอยช่วยเหลือกันไม่ได้เหรอวะ อ้าวเด็กใหม่ ไม่ยืนทำอะไรตรงเนี้ย ไม่เอาอาหารเข้าไปเสิร์ฟอีก
อ๋อ คือพอดีผมลืมว่าอยู่โต๊ะไหนนะครับ ก็เลยกำลังนึกๆอยู่
โต๊ะสี่ มาเอามานี่ เดี๋ยวฉันไปเสิร์ฟให้ ไม่ต้องเครียด
ขอบคุณมากขอบคุณมาก นี่ เธอชื่ออะไรอ่ะ
อ๋อ ฉันชื่อตุ๊กตา แล้วนายอ่ะ
ปอ ฉันชื่อปอ เฮ้ย โอ้ ตายตายตายจานแตกทำไงดีวะเนี่ยโดนหักเงินแน่เลยฉัน
เกิดอะไรขึ้นเด็กใหม่
เออคือผมทำจานแตกอะครับนี่ผมต้องโดนหักเงินแน่ๆเลยใช่ไหมครับ โอ้ยแย่แน่เลย
ไม่ต้องกังวลไปหรอก ร้านเราอ่ะเขาไม่หักเงินพนักงาน งั้น รีบไปเอาจานมาใหม่ในครัวเร็วเดี๋ยวตรงเนี้ยฉันจะเคลียร์เอง
ขอบคุณครับนี่พี่คือพี่หนึ่งหัวหน้าเชฟใช่ไหมครับ
พงพี่อะไร เรารุ่นเดียวกัน
โอเคหนึ่งขอบใจมากฉันปอนะ ฝากด้วยนะ
โอเค
มีกินอะไรดีอะหนึ่ง นี่ปอ วันนี้วันเงินเดือนออกทำไมแกมานั่งกินมาม่าแบบเนี้ย
อ๋อ คือฉันต้องเก็บเงินไว้ส่งน้องเรียนอ่ะกินแบบนี้แหละดีแล้วประหยัดดี
อืม นี่ ฉันให้แล้วกันนะเอาไว้หาอะไรดีๆกิน
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไร
เอานี่ เราไปเถอะนะพวกเราเต็มใจช่วย ยังไงเราก็เพื่อนกันดิ
อ่ะ
อืม
เฮ้ยขอบใจพวกแกมากเลยนะ
ไม่เป็นไรถ้ามีอะไรให้ช่วยก็บอกได้นะ
ให้ตายเถอะเดี๋ยวฉันมานะแป๊บเดียว
อ๋อ มาแล้วเหรอ นายพร้อมแล้วใช่ไหม งั้นเราไปกันเถอะ
คือผมไม่ไปแล้วครับ
ฮะ นายพูดอะไรของนายเนี่ย ฉันกะว่าฉันจะให้เงินเดือนนาย50,000เลยนะ ไม่สนใจแล้วเหรอ
สนนะผมสนครับ แต่ว่ามันยังมีสิ่งหนึ่งที่เงินไม่สามารถซื้อได้อยู่ สิ่งนั้นเรียกว่ามิตรภาพครับ
ก็ได้ ตามนั้นก็ได้ ถ้างั้นนายรีบไปตามเพื่อนนายมาแล้วก็บอกให้เขาเก็บของกันได้แล้วนะ เราจะไปสาขาใหม่กัน
ฮะ นี่คุณพูดเรื่องอะไรครับเนี่ย
ก็ ฉันเป็นเจ้าของคนใหม่ของร้านนี้ไง แล้วฉันก็มีแผนว่าฉันจะขยายสาขาไปทั่วประเทศด้วยนะ แล้วตอนเนี้ย ฉันก็กำลังจะคัดเลือกคนที่นิสัยดี แล้วก็รักในการทำงานด้านนี้จริงๆเพื่อมาทำงานกับฉัน แล้วพวกนายเนี่ยก็ผ่านการทดสอบของฉันทั้งหมดเลย
พวกคุณเหรอ งั้น แปลว่าพวกแกก็
ใช่แล้ว พวกฉันโดนทดสอบก่อนแกอีก
เป็นไง พวกฉันสองคนเล่นละครเนียนใช่ไหม ใจหายใจคว่ำหมด ตอนแรกนะ ฉันคิดว่าแกจะทิ้งพวกฉันไปแล้ว
เอาล่ะ ในเมื่อนายรู้แล้วว่านี่คือการทดสอบ แล้วนายก็ทดสอบผ่านแล้วด้วย ถ้าอย่างนั้นก็รีบไปเก็บข้าวของได้แล้ว เราจะได้ไปเซ็นสัญญาใหม่กัน
ฮะ สัญญาใหม่อะไรเหรอครับ
ก็พวกนายทุกคนผ่านการทดสอบของฉัน ฉันก็จะให้พวกนายแต่ละคนไปเป็นผู้จัดการของแต่ละสาขา แล้วฉันก็จะอัพเงินเดือนให้คนละ50,000มีผลตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป ถ้างั้นฉันไปเตรียมสัญญาก่อน ไปก่อนนะ ยินดีด้วยนะทุกคน ดีใจมากเลยที่จะได้ร่วมงานกับคนดีมีความสามารถอย่างพวกคุณน่ะ
เอ้ยนี่พวกแก ฉันฝันไปปะวะเนี่ย
ไม่ได้ฝันไปหรอก เป็นไงล่ะ เจอการแสดงของคุณเลียวฟางเข้าไปเป็นไง
ตอนแรกนะ ฉันก็เกือบจะไปเหมือนแกแล้ว แต่ก็มาฉุกคิดถึงตอนที่เราร่วมทุกข์ร่วมสุขกัน ฉันทำไม่ลงจริงว่ะ
ฉันเองเนี่ยก็เกือบจะหลับเหมือนกัน ฉันก็ยังกลับมาได้ กลับมาคิดได้ว่าสิ่งที่สำคัญกว่าเงินเนี่ยก็คือพวกแก ขอบใจมากนะเว้ยที่ไม่ทิ้งกัน
ทีมงาน Talent Film ขอขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนจบนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดแจ้งเตือนกระดิ่งกุ้งกิ้งไว้ด้วยนะคะ